ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย
สวัสดีครับพี่แดงพรพัฒน์พิสุวิทย์แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าผมอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเมืองล้านนาประเทศไทยนี่คือสุดยอดฟันธง ผมนำท่านมากราบสักการะเมืองล้านนาเมืองเหนือในครั้งนี้เจดีย์พระธาตุหริภุญชัยมีความขลังและความศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาแห่งสาธุชนมานับเป็นพันปีตั้งแต่สมัยพระเจ้าอาทิตยราชได้สร้างองค์พระมหาเจดีย์ประดิษฐานองค์พระบรมสารีริกธาตุผมถือว่าดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ผมเคยมากราบไหว้สักการะวันทาอธิษฐานแล้วกลับไปชีวิตรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองดังคำอธิษฐานวันนี้จึงต้องนำมาสักการะวันทาตามผมมาเลยครับไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่บริเวณหน้าองค์เทพพระราหูทรงครุฑที่คณะสดือเมืองก่อนแล้วค่อยไปสักการะวันทาองค์พระบรมสารีริกธาตุณพระเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยเชิญเลยครับ
ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง ไหว้พระทำบุญสุนทานอีกทั้งอาหารสารพันมากมี ที่พักสุดยอดอย่างดีมันต้องช่วงนี้สุดยอดฟันธง บอกได้สุดยอดฟันธง
และที่สำคัญนะครับท่านมาที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเนี่ย ดอกไม้ธูปเทียนที่ไหว้พระทำบุญเนี่ยดอกไม้ธูปเทียนที่จะไปบูชาพระไม่ว่าจะไปไหว้พระธาตุหรือจะไหว้เทพราหูทรงครุฑนะครับต้องมาบริเวณด้านหน้าของวิหารสะดือเมืองเนี่ยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดครับไม่ได้ไปที่อื่นอันเนี้ยจะเป็นมงคลและได้บุญเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันเนี้ยฟันธงครับ อันนี้เป็นเทียน สืบชะตาลดเคราะห์ กับดอกไม้นี้บูชาที่ด้านวิหารเทพราหูทรงครุฑนะครับ เงินก็ทำบุญจตุปัจจัยทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ก็ทำบุญกับวัดบำรุงวัดดูแลโดยพระเดชพระคุณพระราชปัญญาโมลีนะครับ เอาละครับเดี๋ยวสวดตามไปพร้อมๆกันนะครับ สุวรรณเจติยังหริพุนชยทังวรโมลีธารังอุรัตถิเสถังสหอังคุริทิงกัจจายะเนนานิตะปัตตะปูรังสีเสนะไมหังปะนะมามิทาตุงอาหังวันทามิสัพพทาอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส ข้าพเจ้าลักเลขานิเทศและสาธุชนแฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าขอน้อมเสียนเก้าของข้าพเจ้านบน้อมพระธาตุอันเป็นพระเจดีย์ทองซึ่งตั้งอยู่ณเมืองหริภุญชัยเบื้องหน้าขอการบรรทานี้จงนำมาซึ่งความสุขความเจริญเมื่อไปประกอบกิจด้วยสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาอาชีวะมีวิริยะฉันทะจิตตวิมังสามิงอมืองอเท้าแล้วไซ จงเป็นเครื่องประกอบคุณงามความดีในกุศลกรรมที่ทำจงรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาทั้งหลายแก่แหวนเงินทองไหลมาเทมาพ้นทุกโศกโพยภัยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยกับตัวข้าพเจ้าและทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ ครับนี่คือ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความงดงามในทางประวัติศาสตร์ศิลปศาสตร์และมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของพุทธาเทวานุภาพที่ผมเคยประสบกับตัวอย่าลืมนะครับ มีโอกาสพาลูกจูงหลานมากราบสักการะวันทาวัดพระธาตุหริภุญชัยจะเกิดสิริมงคลแก่ตัวท่านอย่างแน่นอนฟันธงครับ เอาละครับวันนี้เวลาช่วงสุดยอดฟันธงหมดแล้วครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โชคดีสวัสดีครับ
ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย บอกได้สุดยอดฟันธง บอกได้สุดยอด